สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในคลิปนี้เรานำเสนอบ้านเดี่ยว สอง ชั้น อยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ อยู่ในหมู่บ้านโฮมแลนด์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อยู่ใกล้กับมอราชภัฏเพชรบูรณ์ อยู่ใกล้โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ ราคา สองล้านสี่แสนบาทนะคะ ไปตามสภาพนะคะ ต้องรีโนเวท ทาสีใหม่นิดหน่อยค่ะ ตามรูปเลยนะคะ แต่ถ้าจะอยู่แบบนี้ก็ได้ค่ะทุกท่านไม่น่าเกลียดนะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ เป็นบ้าน สอง ชั้น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ อยู่ที่ตำบลนางั่ว อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สองล้านสี่แสนบาท ราคานี้เลยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้วิทยาลัย อยู่ใกล้กับศาลากลางจังหวัด อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลนะคะ อยู่ใกล้แม็คโคร อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้บิ๊กซีค่ะ สนใจโทรคุย นัดหมายเข้าชมแปลงจริง และตรวจสอบเอกสาร ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ JK โน ได้ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้ท่านแล้ว ในคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ